When my heart is the ground, she said you think you're so tough, baby, put your hands up, yeah.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนิโคลัสอีกแล้วนะครับ ก็เอ้ยนิโคลัสแอ๊โอ้ยหมื่น ก็วันนี้ก็อยู่กับผม นิกครับในรายการ PN Channel อีกแล้วนะฮะ ก็ อืมเอ่อวันนี้ไปงาน ที จี เอส มานะครับ ก็ได้ gaming gear มาเพียบเลยครับ ก็ถ้าใครอยากได้อะไรอยากได้ gaming gear นะครับ ก็ช่วยแชร์คลิปของเรานะครับในเพจ เพจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ในเพจของเราเยอะๆนะครับ แล้วก็สำหรับอันนี้ผมทำไปสอง part แล้วแหละ แต่ว่านี่เป็น part สองนะ ผมทำไป part หนึ่งแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ลงนะครับ part แรก part แรกเหมือนจะเสียงเกมดังไป part สอง part สองนี่ไม่มั่นใจนะครับ part สองนี่ไม่มั่นใจนะครับ ว่าเสียงเกมจะดังไปหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะมาปั้นทีมใหม่เลยแล้วกันเป็นทีม เอาเป็นทีมเหล่าร้ายนะครับ เป็นทีมใหม่เลย เป็นทีมนี้นะกัน เป็นทีมวีนอมเหรอ จะดีปะวะ เนี่ย ใครอยากให้ผมเล่นตัวละครไหนก็บอกมาเลยนะครับ จะปั้นตัวละครได้นะครับ ก็เดี๋ยวเล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ ทีมวีนอมนี่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะอยู่ถึงตอนบทที่หนึ่งเองครับ บทที่หนึ่งตอนตอนบทที่ นี้นะครับ เอาเป็นเลดฮักแล้วกัน มา มาทำภารกิจกันเลยนะครับ เรามาปั้นตัวทีมนี้กันนะครับ ทีมวีนอม มีวีนอม มี อะไรวะ ลืมชื่อไอตัวเนี้ย ไอตัวขวาสุดเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ย กับ กับ เอ่อ อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ช่างแม่งครับ เล่นครับ เอาเลยครับ วีนอมโหดมากนะครับ อ่า ใครอยากรู้นะครับ วีนอมมันเป็นตัวอะไรนะ เป็นตัวละครตัวร้ายในเรื่องสไปเดอร์แมนนะครับ ตอนแรกมันก็อยู่กับสไปเดอร์แมนเว้ย เห็นปะล่ะสไปเดอร์แมนสีดำ มันก็คือวีนอมเว้ย สไปเดอร์แมนนี่ได้พลังได้วีนอมมาจากยานอวกาศนะครับ เพราะว่าไอตอนนั้นเหมือนเครื่องพ่นใยมันพังนะครับ แล้วมันก็ได้มาวีนอม ได้วีนอมมานะครับ มัน แล้ววีนอมมันก็แบบ เป็นตัวร้ายนั่นแหละ ส่วนนี้ก็โผล่มา ถ้าจำไม่ผิดนี่มีในภาคเดอะภาค เอเออเดียมีในหนังนะครับ The Adventure Age of Ultron นะครับ มา เก็บตกก่อน เป็นจาวิสนั่นเองนะครับ แล้วนี่ก็มีใน ภาคของ Iron Man ภาคสามนะครับ แล้วก็ The Avengers ภาคสองนะครับ ส่วน Red Hulk นี่เป็นตัวละครพิเศษใน มันเป็นอะไร อีอะไรวะ จำชื่อไม่ได้แล้ว ชื่อกลุ่มของ Red Hulk เพราะมันเหมือนน่าจะไม่ผิด มันมี มันมีเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอนึกก่อน ช่างแม่งเถอะครับ ไม่ ปะ เราไปดูด่านต่อไปกันเลยดีกว่า แหมขี้เกียจหาข้อมูล <laughs> ก็มาด่านต่อไป เอาไปโลกิช่วยแล้วกันนะครับ โลกินี่ก็โผล่มาใน The Avengers ภาคแรกนั่นเองนะครับ ถ้าในหนังนะ ส่วนใน comic นี่เป็นอะไรไม่รู้ลืมแล้วช่างแม่งนะครับ ใน comic ผมไม่ค่อยได้ศึกษา ในหนังก็พอพอรู้อยู่บ้างนะครับ ก็ ที่ผมพอรู้เรื่องข้อมูลจากพวก comic ก็เพราะเอ่อ channel ที่ชื่อว่าอะไรวะ Comic World Comic World นะครับ ก็ถ้าใครอยาก <laughs> ไปโฆษณาให้เขาเลยครับ แต่ถ้าใครอยากรู้เรื่อง comic จริงๆนะครับ ก็ไปดู channel นี้ได้นะครับ เป็น channel ที่ดีทีเดียวนะครับ มีทั้งของ ดี ซี และ Marvel นะครับ นี่เป็นของ Marvel นะฮะ แล้วใครก็อยากที่อยากให้ผมเล่นตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ด้านล่างคอมเมนต์นั่นเองนะครับ ก็บอกกันได้นะครับ มีอะไรอยู่แล้วซีเรียส จะพยายามทำให้หมดนะครับ Gaming Gear ใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง เอ่ม จะไม่บอกแล้วกัน ถ้า ถ้าอยากรู้จริงๆก็ ลองแชร์คลิปดูครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มแล้วก็จะบอกนั่นเองอ่ะแล้วว่าไอ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ อันตรอน <laughs> ถุยเขา เขาเรียกว่า